ครับอุปกรณ์พร้อม Let's go นี่ ไปตกปลากันไปตกปลา อุปกรณ์พร้อม ครับ เริ่มต้นภารกิจ พิชิต ปลากด นี่ มากับนี้ครับมากับนี้ครับเนี่ยแก้วแก้วแก้ว นี่ รอดูนะครับรอดู รอรอติดตาม เดี๋ยวถึงหมายอีกรายงานนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้กำลังออกมา ครับผมมาถึงแล้วนะครับจุดหมายจุดหมาย มาถึงหมาย เนี่ย นะครับ เออ แล้วครับน้ำไหลครับเนี่ย สวยสวย สวยมากครับ จุดหมายจุดหมายอยู่ที่ลำฟังเอ๋อย่างว่าลำฟังซู ลำฟังซูครับนี่พี่น้องลำฟังซู เขากำลังเปิดประตูน้ำมาครับ เป็นไงครับ กำลังเปิดประตูมาน้ำมาเด้อนี่ลำฟังซูเด้อนี่ นั่นวะ ครับ ฝีมือตอนนี้นะครับนี่ ปลากดไซส์สวยๆครับใหญ่มากครับนี่ไซส์ใหญ่ๆนี่โตโตใหญ่ครับนี่เพิ่งไงเพิ่งโตใหญ่นี่ เอ้ยใหญ่ครับครับ เนี่ย สุดยอดสุดยอด ตอนนี้พักกินข้าวก่อนนะครับ ขอบคุณครับ เป็นไงครับนี่ครับ เฮ้ย ประตูน้ำลำฟังลำลำลำฟังซู ประตูน้ำลำฟังซูครับพี่น้อง เนี่ยเนี่ย แก้ว ขณะนี้เวลาตีสาม ห้าสิบนาที กำลังมุ่งหน้าเดินทางกลับ หมู่บ้าน หลังจากไปล่า ล่าออกล่า
ปรากฏ
ออกล่าปรากฏโอ้ ดูเดือดดูเดือดพี่น้องเอ้ยกลับบ้านฮอดบ้านตีสี่พอดีแหละเบิ่งทรงดิ
เช็ค
โอ้
เช็คไว้แถวบ้านเช็คน้ำฮอดไส
น้ำลำวังซูตอนนี้ฮอด ไฟบ้านแก่นเท้าแล้ว บ่ทันบ่ทันบ่ทันไหลข้าม รับทราบ
น้ำขึ้นเรื่อยๆ
น้ำขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เหลืออีกประมาณจัก ว่าถึงเมตรสิล้นไฟ
เดือดอยู่บ้านหัวสะพานเด้อเดือด
แมนที่เด็ดที่เด็ดอยู่บ้านหัวสะพานเดือดมากเดือดมาก ลงวันที่สิบสาม กันยา ทราบแล้วเปลี่ยน
Girl, I got you so high, and I know you like. So come on, push it on me if it is alright. When I drop it low and bring me up, no, she doesn't mind.